เหรียญหลวงปู่หน่ายวัดบ้านแจ้งเป็นห่วงเชื่อมทุกเหรียญนะครับ ตรงขอบเหรียญด้านบนจะมีเส้นซ้อนคมๆอยู่ ปลายหางยอยักษ์จะมีเส้นขีดยาวๆ สันขอบเหรียญด้านหลังจะเป็นรอยวงเดือนนะโมพุทธายะ จะมีเส้นแตกยาวไปถึงยันใบพัดตัวนอนหนูด้านล่างเลยนะครับ ตัวมะด้านบนตรงนี้จะมีเส้นแตกเป็นเม็ดๆ สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับรายการวัคซีนพระเก๊ EP ที่ 1 นะครับ ผมจะมานำเสนอวิธีการดูเหรียญหลวงปู่หน่ายวัดบ้านแจ้งนะครับ วิธีการดูพระเหรียญของผมนะครับ ผมจะดูจากบนลงล่าง จุดบนสุดก่อนเลยนะครับ เหรียญรุ่นนี้นะครับ เป็นเหรียญปั๊มตัดยุคใหม่นะครับ แต่นำห่วงมาเชื่อมทีหลัง เพราะฉะนั้นแล้วเหรียญรุ่นนี้จะเป็นห่วงเชื่อมทุกเหรียญไม่ว่าจะเป็นเนื้อทองคำเนื้อเงินหรือเนื้อทองแดงนะครับ เอกลักษณ์ของห่วงเชื่อมรุ่นนี้แทบจะทุกเหรียญเลย จะมีร่องน้ำอยู่ตามห่วง คือจะมีเส้นเป็นขีดๆรอบห่วงเลยนะครับ ทั้งห่วงและตรงหูเชื่อมเลยนะครับ จุดต่อไปที่ผมอยากจะนำเสนอนะครับ ก็คือให้จดจำใบหน้าหลวงพ่อให้แม่นยำนะครับ ตรงขอบเหรียญด้านบนตรงนี้นะครับ จะมีเส้นซ้อนคมๆอยู่ ต้องพลิกเหรียญลงมาแบบนี้นะ ก็จะเห็นมีเส้นซ้อนคมๆอยู่แบบนี้นะครับ จุดอื่นอาจจะไม่มีนะ จุดอื่นอาจจะไม่มี แต่ว่าจุดนี้ต้องมีนะครับ ทุกเหรียญ ไม่ว่าจะเป็นเนื้อทองคำเนื้อเงินหรือเนื้อทองแดงนะครับ จุดที่สำคัญต่อมานะครับ เรามาดูกันที่คำว่าอยุธยานะครับ เรามาดูปลายหางยอยักษ์ของคำว่ายานะครับ จะมีเส้นขีดยาวๆแตก ถึงแขนขวาหลวงพ่อเลย อาจจะต้องตะแคงเหรียญนิดนึงนะครับ จะเป็นเส้นแตกปลายหางยอยักษ์ ขีดคมๆเลยนะครับ ต้องคมนะครับผม ถึงแขนขวาของหลวงปู่หน่าย เพื่อนๆเห็นแล้วจุดต่อมานะครับที่อยากให้เพื่อนๆพี่ๆสังเกตกันนะครับ สันขอบเหรียญด้านหน้าจะเป็นรอยขรุขระทั้งเหรียญเลยนะครับผม สันขอบเหรียญด้านหน้าจะเป็นรอยขรุขระทั้งเหรียญเลย แล้วก็ที่ตัวองค์พระองค์หลวงปู่หน่ายทั้งหมดก็จะเป็นรอยขรุขระผิวมะระเหมือนกันนะครับ จะเป็นรอยขรุขระนะครับ แต่ว่าพื้นผิวเหรียญเนี่ยจะเรียบตึงนะครับจะแตกต่างกับองค์หลวงพ่อนะครับ จะมีความขรุขระนะครับผม เป็นจักรบล็อกนะครับ เป็นจักรบล็อก แล้วก็ตัวหนังสือคำว่าหลวงพ่อหน่าย อินทศิโลก็จะมีความคมชัด มีมิตินะครับ ด้านหน้าก็จะมีจุดพิจารณาประมาณนี้นะครับผม ต่อมาเรามาดูที่ด้านหลังนะครับ วิธีการพิจารณาภาพผมก็เริ่มจากบนลงล่างเหมือนกัน ห่วงเชื่อมก็จะเป็นมีรอยร่องน้ำเหมือนกันนะครับ ส่วนตัวน้ำยาประสานเนี่ยดูให้เรียบร้อยให้ไม่มีรอยถอดนะครับ ก็คือเหมือนการเชื่อมทีเดียวเลย แต่สิ่งที่แตกต่างจากด้านหน้าก็คือสันขอบเหรียญด้านหลังจะเป็นรอยวงเดือนนะครับผม จะเป็นรอยวงเดือนจะไม่เป็นรอยขรุขระเหมือนด้านหน้านะครับผม เพื่อนๆลองดูนะครับ จริงๆอ่ะมันจะเป็นรอยตะไบจากบล็อกนะ แต่ตามภาษาเซียนพระจะเรียกว่า เส้นวงเดือนนะครับ ตรงนี้ชัดเจนเลย ตรงนี้ชัดเจนว่าเป็นเส้นวงเดือนนะครับ จุดต่อมาที่อยากให้เพื่อนๆพี่ๆสังเกตนะครับ คือยันใบพัด ด้านบนตรงนี้นะครับ ตัวมะอะอุนะครับ ตัวมะด้านบนตรงนี้จะมี เส้นแตกอยู่นะครับ เป็นเม็ดๆนะ เส้นแตกเป็นเม็ดๆคมๆตรงนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นจุดตำหนิในพิมพ์นะครับ จุดต่อมาที่อยากให้ดูนะครับ ก็จะเป็นเส้นแตกตรงคำว่านะโมพุทธายะ จะมีเส้นแตกยาวไปถึงยันใบพัดตัวนอนหนูด้านล่างเลยนะครับ เราดูด้านหน้าแล้วพิจารณาด้านหลังแล้ว ส่วนต่อมาที่เราจะมาดูกันคือขอบตัดเหรียญเนื้อเงินหลวงปู่หน่ายวัดบ้านแจ้งนะครับ จะมีความบางกว่าเหรียญเนื้อสำริดหรือเนื้อทองแดงนะครับ แล้วก็จะมีความบางกว่าเนื้อทองคำอยู่นิดนึงนะครับ ตัวตัดของเหรียญหลวงปู่หน่ายวัดบ้านแจ้งนะครับ จะเป็นรอยตัดแบบขาดครึ่งนะครับ จะเป็นตัวตัดยุคใหม่ เพื่อนๆพี่ๆลองดูกันนะครับ จะเป็นขาดครึ่งแล้วก็จะมีบ่าเหรียญเป็นคู่ๆนะครับ จะเป็นคู่ๆนะครับ แบบนี้แท้เลยนะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆเจอเหรียญนี้อยู่ที่บ้านนะครับ หรือว่ามีใครมีนะครับ แล้วดูแล้วมีตำหนิตามนี้ ผมยินดีรับเช่านะครับ ราคาหลายๆหมื่นบาทเลยครับ แล้วแต่ความสวยนะครับ สตาร์ทที่ 50,000 ถึง 100,000 บาทนะครับ ถ้าเพื่อนๆมีนะครับ สามารถส่งมาได้ที่ LINE แอดนะครับ @boom168 นะครับ ผมยินดีรับเช่าถึงหน้าบ้านเลยนะครับ ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้ผมเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ